เตรียมให้เตรียมนมตามาอย่างดีครับพี่น้อง นี่ก็สิเป็นยอดเขาที่เฮา ตั้งเป้าหมายกันไว้ว่าสิเฮ็ดน้ำแข็งใสกิน แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้พี่น้องมีแต่ห้อยติ มากินผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ขนมน้ำแข็งใสที่มีแบคทีเรียล้วนๆพี่น้อง คิดว่าบ่น่าจะเหมาะกับการที่จะเฮ็ดไวรัลหรือว่าคอนเทนต์ดีๆ ผมขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับขึ้นมา หวังว่าสิเฮ็ดน้ำแข็งใสกิน เตรียมให้ลอยเตรียมนมตามมาอย่างดีครับพี่น้อง นี่ก็สิเป็นยอดเขาที่เฮา ตั้งเป้าหมายกันไว้ว่าสิเฮ็ดน้ำแข็งใสกิน แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้พี่น้องมีแต่ห้อย ถ้าผมเอาหอยโรยลงไปแล้วก็สดขึ้นมากิน ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ขนมน้ำแข็งใสที่มีแบคทีเรียล้วนพี่น้อง คิดว่าบ่น่าจะเหมาะกับการที่จะเฮ็ดไวรัลหรือว่าคอนเทนต์ดีๆไปฝากพี่ฝากน้องแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตด้วยครับเด้อคงสิได้แค่ถ่ายบรรยากาศวิวงามๆบนภูเขาให้เบิ่ง นะครับพี่น้อง ครับผมนี่ก็จะเป็น ตุ๊กตาที่เขาปั้นไว้นะครับผมว่าสิ เอาให้ลูกบอยโรยลงไปแต่กับบอกกล้ากินคือเก่านอกจากว่าห้อยหลายแห้งพี่น้องครับอ่ะ ตอนนี้แหละครับพี่น้องบ๊ายบาย